บทที่ สามสิบ คุณต้องการที่จะหลอกฉัน นั่น อเลต้าถามอย่างไม่แน่ใจเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของชูนาน คุณตอนนี้ นี่ เฮ้ คุณไม่สามารถไปถึงระดับท้องฟ้าได้อีกต่อไป ชูนานตอบอย่างชำนาญเขาแค่บอกว่าเขาจะไม่เข้าใกล้ระดับฟ้า แต่ไม่ได้บอกทุกคนนะว่าเขาไม่มีแม้แต่ระดับแผ่นดินหรือแม้แต่ระดับมนุษย์ หากมีใครพบว่าระดับจังหวัดไม่เพียงพอในอนาคต จะเป็นการดีกว่าที่จะอธิบายในเวลานี้เพื่อให้สามารถรักษาท่าทางของเจ้านายได้ให้พยายามรักษาไว้ โอ้ คนป่าเถื่อนดอรูอิดพยักหน้าทีละคนแต่พวกเขาไม่ได้ตั้งใจจะดูถูกชูน่านเลยในสายตาของพวกเขา พวกเขาทั้งหมดแสดงสายตาชื่นชม มนุษย์ซึ่งเป็นมนุษย์ระดับสวรรค์สามารถมีชีวิตที่สะดวกสบายที่สุดได้อย่างง่ายดาย แต่สำหรับการสืบทอดทักษะการต่อสู้ของเผ่าพันธุ์อื่น เขาต่อสู้กับปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งท้องฟ้า ช่างเป็นความรู้สึกที่สูงส่ง นักบุญนักบุญที่แท้จริงเท่านั้นที่มีความรู้สึกเช่นนี้ เฮ้ ชูหนานถอนหายใจดึงดูดความสนใจของทุกคน พวกคุณหลายคนเป็นนักสู้ที่มีศักยภาพสูง ชูหนานส่ายหัว น่าเสียดายที่ฉันจะหาวิธีปลดผนึก ดังนั้นฉันจึงไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้ มิฉะนั้นฉันต้องการสอนเพิ่มเติมจริงๆการสืบทอดทักษะการต่อสู้ของเผ่าพันธุ์ของคุณ ชูหนานกล่าวว่าเขามีความรักอย่างสุดซึ้ง และดอรูอิดและคนป่าเถื่อนส่วนใหญ่รู้สึกสะเทือนใจมากยิ่งขึ้น ชูหนานไอและยืนขึ้นและพูดกับหมูป่า คืนนี้คืนนี้คุณมากับฉันฉันสัญญาว่าจะสอน Battle Roar ให้เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆก่อนจากกัน หมูป่าภูเขาย้ายร่างอันใหญ่โตของเขาและตามชูหนานไปที่หญ้า ด้วยชายร่างใหญ่ที่อยู่เคียงข้างเขา ชูหนานไม่กลัวที่จะถูกสัตว์ป่าโจมตี ผู้อาวุโสอลาฟิตมองไปที่ด้านหลังของชูนานด้วยสายตาที่แปลกประหลาดเล็กน้อย งานเลี้ยงดำเนินไปจนดึกดื่นคนป่าเถื่อนและดอรูอิดต่างก็หาที่พักผ่อนทีละคนอย่างเมามัน ชูหนานเดินออกจากสนามหญ้าและกลับไปที่ห้องของเขา ทันใดนั้นก็เห็นผู้อาวุโสออลาฟิตนั่งอยู่บนเตียง แสดงรอยยิ้มอันอบอุ่นให้เขาเห็น ชูหนานตกตะลึงและก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ในคืนที่มืดมิดและมีลมแรงชายชราคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นบนเตียงพร้อมกับรอยยิ้มแปลกๆบนใบหน้าของเขามันยากที่จะไม่สงสัยว่าดอรูอิดชอรามีปัญหากับรสนิยมทางเพศของเขาหรือไม่ ท่านผู้อาวุโสท่านมาที่นี่ทำไม ชูหนานขอเวลาสักครู่ นาย ชูน่าน เอลอเดอร์อาลาฟิตยืนขึ้นและพูดว่า ฟังที่คุณพูดเมื่อกี้ดูเหมือนว่าคุณกำลังจะออกจากหมู่บ้านของเรา ใช่ ชูหนานยักไหล่ ฉันอยู่ที่นี่ตลอดไปไม่ได้ฉันต้องหาวิธีปลดผนึก แค่นั้นแหละ ครับท่านผู้อาวุโส ชูหนานเดินเข้าไปในห้องและนั่งลงอย่างหมดหนทาง หลังจากการค้นคว้าในวันนี้พบว่าไม่ว่าจะเป็นศิลปะการต่อสู้หรือเวทมนต์ พลังงานทั้งหมดเหล่านี้จะต้องรวบรวมไว้ในแหล่งพลังงาน แม้ว่าฉันจะรู้ว่าเป็นการดีที่สุดที่จะซ่อนตัวอยู่ในป่าเพื่อทำให้ตัวเองแข็งแกร่งอย่างแท้จริง แต่การออกจากป่าก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุด แต่แหล่งที่มาของความแข็งแกร่งทั้ง เก้าสิบเก้า จะเติมเต็มให้เร็วที่สุดได้อย่างไร ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับทักษะการต่อสู้ในชูแนนโช เพียงอยู่ในป่าสวรรค์สุ่มสี่สุ่มห้า บางทีชีวิตนี้ไม่อาจเต็มไปด้วยแหล่งพลังทั้ง เก้าสิบเก้า บางทีโลกภายนอกอาจมีเงื่อนงำเช่นนั้น นั่น เอลอเดออลาฟิตถามอย่างลังเล คุณวางแผนที่จะไปคนเดียวหรือเปล่า ใช่ ชูหนานพูดด้วยรอยยิ้มว่า ฉันมาคนเดียวฉันเลยจากไปโดยธรรมชาติ แล้วไม่ต้องหาคนมารับใช้เหรอ เอลอเดอร์อะลาฟิตกระวนกระวาย ในฐานะเจ้าแห่งสวรรค์คุณจะทำทุกอย่างด้วยตัวเองดังนั้นการอยู่ข้างนอกจึงเป็นเรื่องที่เลวร้ายมาก ใช่ไหม โลกภายนอก ชูหนานยิ้ม ผู้อาวุโสข้าถูกรับอุปการะจากปรมาจารย์แห่งสวรรค์สองคนตั้งแต่ยังเด็ก เมื่อข้ากลายเป็นสวรรค์ชั้นที่เก้านี่เป็นครั้งแรกที่ข้าออกจากภูเขาเพื่อฝึกฝน ฉันไม่เห็นว่าโลกภายนอกเป็นอย่างไร มีการต่อสู้ที่ดุเดือดเลยไม่รู้จักโลกภายนอกเลย จริงหรือ มันจะง่ายกว่า เอลอเดอร์อาลาฟิตมีความสุขทันที อะไร ทำง่ายไหม ชูหนานตกตะลึง ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรเลย หลังจากที่เอลอเดอร์อาลาฟิตปฏิเสธอย่างรวดเร็ว เขาพูดต่อด้วยรอยยิ้มและพูดว่า อันที่จริงในโลกภายนอกปรมาจารย์แห่งสวรรค์ของ นั้นมีความโดดเด่นมากตามระบบของสังคมภายนอก คุณต้องมีคนดูแลอย่างน้อยหนึ่งหรือสองคนเพื่อดูแลชีวิตประจำวันของคุณ มิฉะนั้นคุณจะถูกดูถูก มีแบบนี้ด้วยเหรอ ชูหนานแตะคางของเขาเบาๆในเวลานี้ เขารู้แล้วว่าดอรูอิดผู้ใจดีต่อหน้าเขากำลังโกหกเขาสำหรับทำไม ดูเหมือนว่าเขาต้องการส่งคนไปติดตามเขาเพื่อที่เขาจะได้เรียนรู้ทักษะการต่อสู้ของมดรูอิดที่สืบทอดมา ถูกต้อง ในเมื่อใครๆก็อยากไปด้วยกันเลยมาโกหกกันแบบนี้ ยังไงก็ไม่ทน ชูหนานยิ้มในใจพร้อมกับแสดงความทุกข์บนใบหน้าของเขา แต่ฉันไม่มีผู้ติดตามเฮ นี่เป็นเรื่องยาก เอลอเดอร์อะลาฟิตรีพูดด้วยใบหน้าจริงจัง คุณชูนานคุณช่วยหมู่บ้านของเราแก้ปัญหาความเกลียดชังระหว่างเรากับหมู่บ้านออนารอยอชน และสอนมรดกของทักษะการต่อสู้แบบบทรูอิดให้กับเรา คุณมีอำนาจสูงสุดของหมู่บ้านของเรา เอนาเดเพื่อตอบแทนน้ำใจของคุณเรายินดีที่จะส่งดอรูอิดสองคนไปเป็นผู้ติดตาม คุณไม่ทราบว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่ แค่นั้นแหละ ชูหนานถามอย่างกรุณา มันจะรบกวนคุณมากเกินไปหรือเปล่า ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา เอลอเดอร์อะลาฟิตรีปฏิเสธเกรงว่าชูหนานจะแก้ตัว นอกจากนี้เจ้าไม่รู้ทางของป่าสวรรค์แม้ว่าคุณจะมีพลังมหาศาลแต่คุณก็หลงทางในป่าและพบกับบุคลิกของคุณ สัตว์ประหลาดกดขี่ข่มเหง ยังคงลำบากมาก สิ่งที่ผู้อาวุโสพูดมีเหตุผล ชูหนานพยักหน้าด้วยท่าทางจริงจัง บทที่ สามสิบเอ็ด สาวงามและหนุ่มหล่อ แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ ฉันจะไปเตรียมตัว ผู้อาวุโสอลาฟิตออกจากห้องของชูนันด้วยรอยยิ้มในใจเขามีความสุขมาก เท่านี้ก็ทำกำไรได้แล้วแล้วฉันจะส่งแคทเธอรีนไปเป็นสาวใช้ ที่แย่ที่สุดฉันสามารถเรียนรู้ทักษะการต่อสู้และมรดกเพิ่มเติมได้ ถ้าฉันโชคดีฉันจะได้แต่งงานกับปรมาจารย์แห่งสวรรค์คนนี้ อนาคตหมู่บ้านจะไม่เจริญได้อย่างไร ชูนันส่งเอลอเดอร์อะลาฟิตออกไปรีบปิดประตูห้องเสียบปลายด้านหนึ่งเข้ากับหนังหมี และพยายามอย่างยิ่งที่จะกลั้นหัวเราะ เดิมทีฉันวางแผนที่จะจับมือดอรูอิดในวันพรุ่งนี้และทำท่าทางไม่เต็มใจ พูดสองสามคำว่าฉันต้องการนำอีกฝ่ายมาอยู่เคียงข้างและให้คำแนะนำ แต่ตอนนี้ฉันไม่มีสิ่งนี้ด้วยซ้ำ ชูหนานจะไม่มีความสุขได้อย่างไร หลายคนในหมู่บ้านรูทนอนหลับอย่างมีความสุขและสนุกสนานในค่ำคืนนี้ เช้าวันรุ่งขึ้นชูหนานลุกขึ้นและผลักประตูเปิด ดอรูอิดและคนป่าเถื่อนทั้งหมดยืนอยู่ไม่ไกลจากประตูของเขาแล้ว คุ้นเคยกับการต่อสู้ที่เฝ้าดูมานานแล้ว ชูหนานกล่าวทักทายด้วยรอยยิ้ม ทุกคนอรุณสวัสดิ์ เช้า หลังจากทุกคนตอบเอลอเดออลาฟิตก็เดินออกมาจากฝูงชน ข้างหลังเขาคือหมูป่าเถื่อนที่ยังฟื้นตัวไม่เต็มที่จากอาการบาดเจ็บสาหัส และดอรูอิดแคทเธอรีนผู้ซึ่งเต็มไปด้วยความงามตามธรรมชาติในวันนี้ แคทเธอรีนในวันนี้สวยกว่าที่เคย ด้วยเสื้อกั๊กหนังเสือดาวรัดรูปบนร่างกายท่อนบนของเธอ และทรวงเฟิงดูสูงและตรงภายใต้แพ็กเกจนี้ กระโปรงหนังเสือดาวสั้นที่ท่อนล่างของเธอปิดต้นขาของเธอไปหนึ่งในสามส่วนที่เหลือยังคงเรียวและฟิตเต็มไปด้วยความเซ็กซี่ ชูนานมองขึ้นและลงที่แคทเธอรีนและพึมพำอยู่ในใจเป็นไปได้ไหมที่จะใช้เคล็ดลับความงามกับฉัน แล้วทำไมคนเถื่อนคนนี้ถึงมา บัดดี้ฉันยังไม่ได้ใช้กลวิธียั่วยวนเขาเลย ผู้อาวุโสอลาฟิตมาหาชูนานและติดค้างร่างกายของเขาเล็กน้อย นายชูนานนี่คือคนที่เราและหมู่บ้านออนารอยอชนเลือกที่จะออกไปสัมผัสกับคุณ หมูป่าเถื่อน ชูนานเลิกคิ้วมันง่ายเกินไปเหรอ ยังมีไอเดียอีกมากมายที่ฉันพยายามหลอกล่อบอดี้การ์ดแต่ฉันไม่ได้ใช้มัน เอลอเดออลาฟิตชี้ไปที่หมูป่าข้างเขาอย่างช่วยไม่ได้ เมื่อคืนนี้คนของพวกเขาได้ยินบทสนทนาของฉันกับคุณ เป็นผลให้หมูป่าขอให้ฉันออกไปกับคุณเพื่อหาประสบการณ์ ในฐานะเพื่อนของคนป่าเถื่อนเราต้องยอมรับคำขอของเขา ชูนานขมวดคิ้วใช่ไหม หมูป่าไม่ใช่หรือที่บอกว่าเขาต้องการเปิดโปงคำโกหกของผู้ติดตามที่คุณเรียกว่า และเขาต้องเห็นด้วย ถ้าเป็นเช่นนี้ก็ช่างมันเถอะ ชูนานจับมือผู้อาวุโสอลาฟิตและพูดอย่างจริงใจ ดอรูอิดจะเป็นเพื่อนที่ดีของฉันตลอดไป เมื่อได้ยินเช่นนี้เอลอเดออลาฟิตรู้สึกตื่นเต้นทันที สัญญาว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีตลอดไปโดยปรมาจารย์แห่งสวรรค์ไม่เพียงเป็นเกียรติสำหรับดอรูอิดเท่านั้น แต่เอลอเดออลาฟิตยังได้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองของหมู่บ้านในอนาคตอีกด้วย ผู้อาวุโสออลาฟิตสั่นด้วยมือของเขา เขาจับฝ่ามือของชูหนานและพูดอย่างตื่นเต้น ดอรูอิดจะเป็นเพื่อนของชูหนานตลอดไป กาบ้ากาบ้า ชูหนานรู้สึกเจ็บปวดอย่างมากที่ฝ่ามือของเขา และเมื่อเขาได้ยินเสียงคร่ำครวญของกระดูกมือของเขา เขาก็ถอยกลับอย่างรวดเร็วในที่สุดเขาก็ดึงฝ่ามือออกจากมือที่แห้งผากของผู้อาวุโสออลาฟิต ชูหนานมองไปที่มือของเขาที่แดงโดยฝ่ายตรงข้ามค่อนข้างหดหู่ ความแข็งแกร่งของงดรูอิชราผู้นี้มากพอจริงๆ หากไม่ได้รับการสูบฉีดแต่เนิ่นๆเขาคงจะหักกระดูกมือที่ถูกบีบใช่ไหม ด้วยบทเรียนขององค์การจับมือของงดรูอิด ชูหนานเพียงแค่เอื้อมมือออกไปและตบเอวหนาของหมูป่า เมื่อเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดสูงสองเมตรครึ่ง เขาไม่สามารถแม้แต่จะตบไหล่ตัวเองสำหรับการจับมือ เมื่อถูกสัตว์ประหลาดดังกล่าวจับไว้ การแตกหักแบบละเอียดไม่สามารถหยุดมันได้ แน่ใจนะว่าจะออกไปข้างนอกกับฉัน เอ็น หมูป่าพยักหน้าอย่างยืนยัน การต่อสู้ของกษัตริย์ออนารอยอชนจะเริ่มขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ ฉันหวังว่าจะอยู่เคียงข้างคุณและเรียนรู้ทักษะการต่อสู้เพิ่มเติม การต่อสู้ของกษัตริย์คนป่าเถื่อน ชูหนานนึกถึงเรื่องของแคทเธอรีนและเลิกคิ้วขึ้น คุณเป็นเจ้าชายไม่ได้เหรอ หมูภูเขายื่นมือใหญ่ออกไปเกาหลังศีรษะแล้วยิ้มอย่างเขินอาย ฉันเป็นสายเลือดของเจ้าชายแห่งหมู่บ้านนี้ แต่มันอ่อนแอมากแล้ว เจ้าชายคนเถื่อนเจ้าหญิงดอรูอิดชูหนานมองไปรอบๆและกล่าวว่าแม้ว่าสองคนนี้จะเป็นเจ้าชายและเจ้าหญิงที่ตกต่ำ แต่พวกเขาก็ยังมีความโดดเด่นมาก คุ้มจริงๆที่จะมีบอดี้การ์ดสองคนนี้เวลาออกไปข้างนอก หออาหอและยอยืนอยู่ไม่ไกลมองดูหมูป่ายิ้มอย่างไม่มีความสุข สถานที่นี้ควรเป็นของเขาและเขาควรจะทุบชายร่างใหญ่คนนี้ให้ตาย ความอิจฉาริษยาในสายตาของงดรูอิดและออนารอยอชนคนอื่นๆไม่ได้อ่อนแอไปกว่าการติดตามปรมาจารย์แห่งสวรรค์ของอลิตา นี่เป็นเรื่องยากกว่าการเข้าวังของประเทศเล็กๆบางแห่งในฐานะผู้พิทักษ์ เขาเงยหน้าขึ้นและมองไปข้างหน้า โดยคิดว่าเขากำลังจะเข้าสู่โลกภายนอก ชูหนานรู้สึกค่อนข้างวิตกและตื่นเต้น และในที่สุดก็ออกจากป่าที่ชื้นเล็กน้อยแห่งนี้ ใช้ได้ ไปกันเถอะ ชูหนานก้าวใหญ่และเดินไปข้างหน้าอย่างตื่นเต้น นี่ เขาลังเลและหยุดฝีเท้าของชูน่าน มีอะไรผิดปกติ ชูนานรู้สึกงงงวย หมูภูเขามองอย่างเชื่องช้าโดยชี้ไปยังทิศทางตรงกันข้ามของชูนานและพูดว่าทิศทางที่จะออกจากป่าคือทางนี้ ผิวของชูนานแดงระเรื่อ นี่ ฉันถูกทิ้งกลางอากาศไปนำทางกันเถอะ หมูป่าภูเขานำหน้าและเดินนำหน้า ชูนานเดินตามหลังอย่างไม่เร่งรีบ และแคทเธอรีนเดินอย่างเงียบๆที่หลังแถว ข้างนอกจะเป็นโลกแบบไหนกันนะ ฉันจะผสานรวมอย่างราบรื่นโดยเร็วที่สุดได้อย่างไร ชูหนานเหลือบมองไปที่กำไลอวกาศบนข้อมือของเขาอย่างกระวนกระวายใจเล็กน้อย ตราบใดที่สิ่งเหล่านี้มีอยู่มันก็ไม่ควรเป็นปัญหาใหญ่สำหรับคุณที่จะเข้านอนจนกว่าคุณจะตื่นตามธรรมชาติ นับเงินและตะคริว มีก้นบึ้งในใจของเขาชูหนานเงยหน้าขึ้นมองด้านหน้าของหลุมดำในป่าและตะโกนในใจของเขา โลกภายนอกฉันกำลังมา บทที่ สามสิบสอง ฉันต้องการฝึกฝน ฟ้าใกล้จะค่ำแล้วในป่าสวงสวรรค์ที่รกทึบต้นไม้นานาพันธุ์ขึ้นแซมบังแสงตะวันที่กำลังจะลับขอบฟ้า ขาดแสงแดดและใบเหลืองที่ชื้นและเน่าส่งกลิ่นเหม็นน่าสะอิดสะเอียน ลึกเข้าไปในป่าทึบบางครั้งได้ยินเสียงคำรามของสัตว์ร้ายที่เริ่มออกไปล่าสัตว์ทำให้ผู้คนรู้สึกหดหู่และหม่นหมอง ชูหนานนั่งอยู่บนหินที่ค่อนข้างสะอาด พิงลำต้นของต้นไม้ขนาดใหญ่ที่อยู่ข้างหลังเขาอย่างอ่อนแรง หลังจากเดินเที่ยวมาทั้งวันความตื่นเต้นในตอนแรกและความเหนื่อยล้าที่เกิดจากการเดินทางอันยาวนาน ความตื่นเต้นก็ถูกขับออกไปอย่างไร้ร่องรอยมานานแล้ว เมื่อมองไปที่หมูป่าเถื่อนที่กำลังง่วนอยู่กับการเผาเนื้อกระต่าย จากนั้นมองไปที่ดอรูอิดแคทเธอรีนผู้เงียบขรึม ผู้ไม่แสดงอาการเหนื่อยล้าใดๆชูหนานเม้มปากของเขาพวกเขาไม่รู้ว่าเป็นคนประเภทไหน ฉันเหนื่อยอยู่แล้ว ชูหนานทุบขาที่เหนื่อยล้าของเขาเบาๆอย่างเชี่ยวชาญและมองไปที่แคทเธอรีนที่อยู่ไม่ไกล คุณไม่ได้บอกว่าเขาจะตามไปด้วยเหรอ ทำไมคุณไม่มาที่นี่เพื่อตอกขาของคุณ ในกรณีนี้ชูหนานเพียงกล้าพึมพำสองสามคำในใจของเขา และไม่กล้าทำคำขอดังกล่าวกับแคทเธอรีนจริงๆ ดอรูอิดหญิงคนนี้มีความนับถือตนเองที่แข็งแกร่งมาก เธอใช้ค้อนทุบขาเธอจริงๆ พระเจ้ารู้ว่าเธอจะหักขาด้วยหมัดหรือไม่ อาจารย์เนื้อพร้อมแล้ว ฮะ ชูหนานหยิบบาร์บีคิวขึ้นมาและเลิกคิ้ว หมูป่าคุณเรียกฉันว่าอะไร ฮะ หมูป่าผงะผงะมือที่แข็งแรงของเขาเกาหัวและยิ้มอย่างงุ่มง่าม ชู ชูนัน อืมถูกต้อง ชูหนานได้ยินคำว่า อาจารย์ และเขากลัวว่าพวกเขาจะเดินออกจากป่าและตะโกนแบบนี้ต่อหน้าคนนอก มันมากเกินไปที่จะดึงดูดความสนใจของผู้อื่น ดังนั้นฉันจึงตัดสินใจให้พวกเขาเรียกตัวเองว่าชื่อ จะปลอดภัยกว่า หมูภูเขานั่งลงข้างๆชูหนานและในขณะที่ร่างใหญ่โตของเขาชนกับพื้น ชูหนานก็รู้สึกว่าก้อนหินที่อยู่ใต้ของเขาสั่นเล็กน้อย ร่างกายของคนป่าเถื่อนนี้ไม่ต้องพูดอะไรเลยหนักแปดร้อยปอนด์ใช่ไหม ชูหนานชำเลืองมองที่แขนของหมูภูเขาซึ่งหนากว่าต้นขาของเขาและโค้งปากอีกครั้ง หลังจากที่หมูป่านั่งลงขณะที่แทะกระต่ายย่างสองตัวเขาก็มองไปที่ชูน่านด้วยสายตาบูชา ชาวป่าสวรรค์เกือบทั้งหมดเป็นคนที่บูชาอำนาจ คนป่าเถื่อนนั้นมีความโดดเด่นในด้านนี้เป็นพิเศษ หมูป่าในหมู่บ้านมักจะฟังผู้เฒ่าเล่าถึงปรมาจารย์ในตำนานและทัศนคติที่มีต่อกิจการต่างๆ เซียนในตำนานมีอยู่สองประเภทหนึ่งคือเจ้านายมีอารมณ์และงานอดิเรกแปลกๆมีบุคลิกที่โดดเดี่ยวและใช้ชีวิตอย่างสูงส่ง พวกเขามักจะไม่เข้าใกล้คนธรรมดา นับประสาอะไรกับการชี้แนะคนอื่น และอีกประเภทหนึ่งมีพลังมากกว่าปรมาจารย์ประเภทแรกที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดอย่างแท้จริง พวกเขาชอบรูปแบบที่ไม่ซับซ้อนแต่จะไม่ตระหนี่ที่จะชี้ไปที่ผู้ที่มีศักยภาพแต่ยังอ่อนแอในพละกำลัง ในตำนานซูเปอร์มาสเตอร์ที่ไม่ค่อยจริงจังเหล่านี้มักจะแข็งแกร่งกว่าผู้ที่มีชีวิตสูงส่ง และเป็นสมาชิกของตัวละครที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดอย่างแท้จริง ในระหว่างการเดินทางไม่นานมานี้ หลังจากที่หมูป่าเรียกชูหนานว่าอาจารย์สองครั้ง เขาได้รับคำสั่งจากชูหนานว่าห้ามเรียกเขาว่าอาจารย์อีกในอนาคต แต่เรียกด้วยชื่อจริง ในตอนแรกหมูป่าไม่เข้าใจว่าทำไมชูหนานถึงทำเช่นนี้ ภายใต้การสอบถามของเขาชูหนานเพียงแค่พูดอย่างเฉยเมยว่า จงเป็นคนธรรมดาธรรมดาและเป็นคนเงียบๆมากขึ้นเมื่อคุณออกไปข้างนอก ตัวละครของปรมาจารย์ในตำนานดังก้อง หมูป่าต้องการคำรามด้วยความตื่นเต้น และสิ่งที่เขาพบคือซูเปอร์มาสเตอร์ที่ไม่ค่อยพูด ดูสิ่งที่ฉันทำและฝึกฝนทักษะการต่อสู้ของคุณหลังรับประทานอาหาร ชูหนานกัดเนื้อกระต่ายไม่ใส่เกลือ และเรียนรู้จากบทสนทนาของปรมาจารย์ในนิยายศิลปะการต่อสู้หลายเล่ม โดยกล่าวว่าทักษะการต่อสู้ก็เหมือนกับการเดินทางทวนกระแสน้ำ คุณจะล่าถอยหากคุณไม่รุกคืบหากคุณต้องการทักษะการต่อสู้ที่แข็งแกร่ง แท่งเหล็กจะถูกบดเป็นเข็ม หมูป่าดวงตาของแคทเธอรีนเป็นประกายและเจ้านายก็คือเจ้านาย ที่พูดง่ายๆแต่มีความจริงที่ลึกซึ้ง เมื่อมองไปที่ผู้คุ้มกันสองคนที่แสดงสายตาชื่นชม ชูหนานยังคงกินเนื้อกระต่ายต่อไปในขณะที่ศึกษาสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากออกจากป่า แม้ว่าผู้คุ้มกันสองคนนี้จะเก่ง แต่ก็น่าเสียดายที่พวกเขารู้เรื่องโลกภายนอกน้อยเกินไป น้อยเกินไปไม่ใช่แค่ไม่รู้ว่าตอนนี้มีกี่ประเทศ แต่สถานการณ์ในแต่ละประเทศเป็นอย่างไร พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเขาไปประเทศใดเป็นอันดับแรกหลังจากออกจากป่าสวรรค์ ชูหนานลูบขมับของเขาเบาๆบอดี้การ์ดสองคนนี้ไม่เพียงแต่ไม่รู้สถานการณ์ของโลกภายนอก แต่แม้แต่สถานการณ์ของคนของพวกเขาเองโดยพื้นฐานแล้วอยู่ในประเภทของคำถามสามข้อ มันยากสำหรับชูหนานที่จะจินตนาการว่าชายสองคนนี้เป็นเจ้าชายของคนป่าเถื่อนและเจ้าหญิงของดรูอิด ถามพวกเขาเกี่ยวกับประวัติของเผ่าพันธุ์ของพวกเขา ทำไมพวกเขาถึงเข้ามายังป่าสวรรค์แห่งนี้ และทำไมพวกเขาถึงสูญเสียทักษะการต่อสู้ที่สืบทอดมา พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำ สิ่งเดียวที่พวกเขารู้ก็คือมีเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่มากเกิดขึ้นในโลกนี้เมื่อนานมาแล้ว หลังจากกิจกรรมนี้สิ้นสุดลงเผ่าพันธุ์จำนวนมากได้อพยพเข้าสู่ป่าสวรรค์ เป็นไปได้ไหมว่าความขัดแย้งครั้งใหญ่เกิดขึ้นระหว่างมนุษย์และเผ่าพันธุ์ต่างๆ ในที่สุดการต่อสู้ที่แข็งแกร่ง มนุษย์ชนะเผ่าพันธุ์ทั้งหมดจึงเข้าสู่ป่าสวรรค์ เมื่อชูนานโยนสมมติฐานนี้ออกไปทั้งสองก็ปฏิเสธทันที แม้ว่ามนุษย์จะทรงพลังแต่พวกเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของความแข็งแกร่งอย่างแน่นอนหลังจากทุกเผ่าพันธุ์รวมพลังกัน จนถึงทุกวันนี้มนุษย์ยังไม่ได้กีดกันเผ่าพันธุ์ต่างๆเข้าสู่โลกภายนอกแต่วัดของเผ่าพันธุ์ต่างๆห้ามคนของพวกเขา ไม่ควรติดต่อกับมนุษย์ภายนอกมากเกินไป ชูหนานรู้สึกเสียใจที่ลักพาตัวบุคคลประเภทพลังสองคนไปด้านข้างของเขาเท่านั้น เขารู้ว่าด้วยวิธีนี้เขาควรจะหลอกผู้อาวุโสดอรูอิดจากชีวิตและความตาย ดอรูอิดผู้เฒ่าที่อยู่มาหลายปีต้องรู้มากกว่าคนหนุ่มสาวสองคนนี้มาก กองไฟกำลังโหมกระหน่ำบนพื้นและพระจันทร์เสี้ยวเย็นเยือกลอยอยู่บนท้องฟ้าสีดำ แสงวาบกระทบใบหน้าของชูหนานและใบหน้าของเขาก็ไม่แน่นอนเช่นกัน ดังคำกล่าวที่ว่าการรู้จักตนเองและศัตรูเป็นวิธีเดียวที่จะโกงและชนะ หากไม่รู้จักโลกภายนอก ชูหนานไม่รู้มากนักว่าเขายังสามารถประสบความสำเร็จเหมือนอยู่ในป่าได้หรือไม่เมื่อเขาเดินออกจากป่า ฉันควรทำอย่างไรดี ชูหนานขมวดคิ้วหลังจากดูทักษะการต่อสู้ที่ทั้งสองฝึกฝนมาระยะหนึ่ง เขาเริ่มรู้สึกเบื่อเล็กน้อย หลังจากถอนหายใจชูหนานก็โค้งปากของเขาเหยียดเอวที่ขี้เกียจออกและถอนหายใจขึ้นคิดในใจ ไม่น่าแปลกใจคนที่เดินทางผ่านไปมานั้นง่ายต่อการเป็นผู้เชี่ยวชาญ ไม่มีคอมไม่มีเน็ตพอข้ามไปความบันเทิงก็หายไปหมดฉันสามารถฝึกแบบฝึกหัดและกลายเป็นม้าป่าได้ เปิดสร้อยข้อมืออวกาศชูหนานหยิบ Five Element Battle World จูออกมาอีกครั้งและดูมันการฝึกรอบนอกนั้นยากจริงๆ ไม่มีเทคนิคที่ง่ายกว่านี้เหรอ ชูนานพลิกสำเนาทักษะการต่อสู้ของ Dragon Clan Holy Dragon Dragon Fighting ฉี และดวงตาของเขาก็สว่างขึ้น พี เอส มาเลย ตั๋วคำแนะนำเริ่มลดลง โชคชะตาในอนาคตของชูนานจะเปลี่ยนไปอย่างมากเพราะ Holy Dragon Dragon Fighting ฉี วางตั๋ว นอกจากนี้พรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์และเราจะจัดทำรายการอีกครั้งในช่วงเช้าตรู่ตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันจันทร์ อย่าลืมเข้าร่วม ตั๋วแนะนำทุกกี่ที บทที่ สามสิบสาม การปฏิบัติที่ไม่ใช่เจ้าของภาษา ทักษะการต่อสู้ของเผ่ามังกรนั้นค่อนข้างใหญ่ แบ่งออกเป็นมังกรทองมังกรดำมังกรเงินและเผ่าพันธุ์อื่นๆ ชูหนานรู้สึกว่าชื่อของมังกรศักดิ์สิทธิ์ฟังดูมีเกียรติที่สุด ดังนั้นเขาจึงเลือกทักษะการต่อสู้ของเผ่ามังกร ไม่เลว ไม่เลว ชูหนานพยักหน้าด้วยความพึงพอใจการสืบทอดทักษะการต่อสู้ Holy Dragon and Dragon Fighting ฉี นี้ไม่เพียงไม่จำเป็นต้องได้รับการฝึกฝนจากภายนอก แต่เมื่อพลังงานการต่อสู้ของมังกรเพิ่มขึ้น ร่างกายจะซ่อมแซมและปรับปรุงตัวเอง และจะสามารถฝึกฝนได้โดยไม่รู้ตัว บทความ แค่นั้นแหละ ทักษะการต่อสู้ที่เหมาะกับคนขี้เกียจฝึก ชูนานตบ Holy Dragon และ Dragon Fighting ฉี อ่านวิธีการฝึกฝนของบทความแรกอย่างระมัดระวัง นำมรดกของทักษะการต่อสู้กลับคืนสู่สร้อยข้อมือ และเริ่มการฝึกฝนอย่างจริงจัง เพื่อรักษาชีวิตคนเกียจคร้านในปัจจุบันต้องขยันมากขึ้น ชูนานหมกมุ่นอยู่กับการฝึกฝน มังกรศักดิ์สิทธิ์มังกรต่อสู้ฉี อย่างสุดหัวใจแต่ไม่ได้อ่านหมายเหตุในหน้าสุดท้ายของเทคนิคการต่อสู้นี้ เทคนิคการต่อสู้นี้เหมาะสำหรับการเพาะปลูกของเผ่ามังกรศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น และเผ่าพันธุ์อื่นๆระมัดระวัง คำพูดสุดท้ายของทักษะการต่อสู้ไม่ชัดเจน และไม่มีคำอธิบายว่าเหตุใดพวกเขาจึงฝึกฝนอย่างระมัดระวัง และผลที่ตามมาจะเป็นอย่างไรหากพวกเขาฝึกฝน ในโลกนี้ไม่มีใครฝึกฝนทักษะการต่อสู้ข้ามเผ่าพันธุ์ได้ ไม่ใช่ว่าไม่มีใครคิดถึงการฝึกทักษะการต่อสู้ของเผ่าพันธุ์อื่น ประการแรกทักษะการต่อสู้ทั่วไปจำเป็นต้องมีการสืบทอดสายเลือดเพื่อให้สามารถฝึกฝนได้ ทักษะการต่อสู้ขั้นสูงพิเศษบางอย่างอาจได้รับการฝึกฝนโดยเผ่าพันธุ์อื่น แต่ทักษะการต่อสู้ขั้นสูงเหล่านี้เป็นความลับของเผ่าพันธุ์ต่างๆใครจะมอบให้ผู้อื่น เมื่อเวลาผ่านไปผู้คนได้พัฒนารูปแบบความคิดที่ใช้ได้กับเผ่าพันธุ์ต่างๆเท่านั้นและไม่มีใครพยายามฝึกฝนทักษะการทำสงครามของเผ่าพันธุ์อื่น ชูนานรู้สิ่งเหล่านี้จากที่ใดทำสิ่งต่างๆอย่างสมบูรณ์ตามวิธีการรับรู้ของเขาเอง จะเกิดอะไรขึ้นกับ Sacred Dragon Dragon Fighting ฉีที่ได้รับการฝึกฝนแม้ว่าผู้เฒ่าแห่งเผ่าเศษดราก้อนจะมาเขาไม่สามารถเดาได้ว่าชะตากรรมของเขาจะเป็นอย่างไร กลายเป็นมังกรศักดิ์สิทธิ์ที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ จากมนุษย์สู่มังกรศักดิ์สิทธิ์โดยตรง หรือเหมือนกับตำนานที่เคยฝึกฝน มังกรศักดิ์สิทธิ์ต่อสู้ฉี และในที่สุดก็แตกสลายไปสู่ความตาย ชูนานได้รับการฝึกฝนครั้งแรก Holy Dragon Dragon Fighting ฉี จากการแนะนำของมรดกทักษะการต่อสู้ คุณควรจะรู้สึกถึงพลังที่อ่อนแอมากในแหล่งพลังงานในร่างกาย แหล่งที่มาของความแข็งแกร่ง สำหรับคนที่มีเพียงหนึ่งเดียวนั่นเป็นเรื่องง่ายมากโดยธรรมชาติชูนานมีแหล่งที่มาของความแข็งแกร่ง เก้าสิบเก้า แหล่ง พระเจ้ารู้ว่ารอยแค้นแรกเริ่มนี้จะถูกซ่อนไว้ที่ไหน การหาพลังนี้เป็นเรื่องยากมาก เช่นเดียวกับที่ชูนานร้องทุกแหล่งพลังในอกของเขาก็พุ่งขึ้น และจากนั้นร่องรอยของพลังที่เขาต้องการก็ปรากฏขึ้น นี่เป็นร่องรอยของความแข็งแกร่งหรือไม่ ชูนานรู้สึกถึงการกระโดดออกมาจากร่างกายของเขาอย่างกระทันหัน และรู้สึกงงงวยเล็กน้อยตามตำราเบื้องต้นของ ดับเบิลยู โดฉี พลังนี้สามารถพูดได้ว่าได้มาถึงขอบเขตของเกรดสองแล้ว ชูนานผู้ผ่านทักษะการต่อสู้ที่สืบทอดมาหลายวิชา รู้อย่างชัดเจนว่าบันทึกกฎจิตใดๆขององค์การสืบทอดทักษะการต่อสู้คือบุคคลที่สัมผัสกับทักษะการต่อสู้เป็นครั้งแรก ไม่ว่าคุณจะเป็นอัจฉริยะหรือเศษไม้ คุณก็มีสิ่งนั้นอยู่ในตัวคุณเท่านั้น ร่องรอยของพลัง ทำไมพลังของตัวเองถึงแข็งแกร่งขนาดนี้ ฮะ ทำไมกองกำลังนี้จึงคุ้นเคย มันจะอบอุ่นได้อย่างไรเมื่อมันเปลี่ยนตามโหมดการทำงานของพลังปราณมังกรศักดิ์สิทธิ์ มันค่อนข้างคล้ายกับพลังที่พุ่งออกจากร่างกายเมื่อสังหารสัตว์ประหลาด ผิด ไม่คล้าย แรงเหมือนกันนะเนี่ย ชูหนานเกือบจะตะโกนออกมาด้วยความตกใจ เมื่อสัตว์ประหลาดถูกฆ่าในวันนี้ จะมีกระแสน้ำอุ่นอยู่เสมอดูเหมือนนะว่า กลืนน้ำลายร่างกายที่ตื่นเต้นของชูหนานสั่นเล็กน้อย มังกรศักดิ์สิทธิ์และพลังที่ต่อสู้มังกร ดังที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นทักษะการต่อสู้ทั่วไปที่สืบทอดวิธีการทางจิตนั้นง่ายต่อการฝึกฝนในตอนเริ่มต้น และความก้าวหน้าในขั้นต่อมาขององค์การฝึกฝนจะช้าลง Sacred Dragon Dragon Fighting ฉีนี้ตรงกันข้ามการฝึกฝนขั้นต้นนั้นยากมากคุณสามารถพูดได้ว่าช้ากว่าความเร็วเต่า หลังจากฝึกฝนมาครึ่งปีถ้าใครสามารถไปถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งได้เขาก็ถือว่าเป็นอัจฉริยะ ถ้าถึงอันดับสองก็เป็นอัจฉริยะขั้นสูง ถ้าถึงอันดับหนึ่งฉันเกรงว่าจะมีเพียงผู้รับใช้ที่แท้จริงของพระเจ้าเท่านั้นที่มีคุณสมบัตินี้ ชูหนานยิ้มบางที Holy Dragon Dragon Fighting ฉีนี้โดยเนื้อแท้แล้วเหมาะสำหรับการเพาะปลูกมังกรเท่านั้น ใช่ไหม สินค้าเพียงชิ้นเดียวในหนึ่งปีต้องใช้เวลากี่ปีในการเข้าสู่ระดับแรก หากไม่มีเผ่ามังกรที่มีอายุยืนยาว มันก็ยากพอจริงๆ พลังในร่างกายของเขายังคงทำงานต่อไปตามวิธีการบ่มเพาะของ Sacred Dragon and Dragon Fighting ฉีและในไม่ช้าพลังนี้ซึ่งแต่เดิมไม่ได้เป็นของชูนานก็กลายเป็นพลังของเขาทีละเล็กทีละน้อย เป็นเพียงว่าพลังเหล่านี้ไม่ได้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆหลังจากปฏิบัติการครั้งแรกตามที่อธิบายไว้ในมรดกแต่อ่อนแอลงเรื่อยๆ สำหรับเรื่องนี้ชูนานไม่รู้สึกประหม่าเลย หลังจากอ่านหนังสือมรดกทักษะการต่อสู้หลายเล่ม เขารู้ว่ามีความแตกต่างอย่างมากในคุณภาพของจิตวิญญาณการต่อสู้ที่ได้รับการปลูกฝังจากการสืบทอดทักษะการต่อสู้ที่แตกต่างกัน ในกรณีของระดับหนึ่งเดียวกันเมื่อ ดับเบิลยู โดฉี ถึงระดับหนึ่งหากคุณต่อสู้กับเชงลองลองโดฉี ในขั้นตอนแรกให้หยุดปัญหาการใช้ทักษะในการต่อสู้ระหว่างทั้งสองฝ่าย และเพียงแค่ระเบิด เชงลองลองเดากี้ ผู้ปกครองที่สามารถระเบิดคู่ต่อสู้ของ ดับเบิลยู เดากี้ ไม่รู้ หลังจากดำเนินการหลายรอบ เชงกลองลองโดฉี เพิ่งกำจัดสิ่งเจือปนของฉีออกไปจำนวนมากพลังนี้ดูเหมือนจะน้อยกว่าแต่มีประโยชน์มากกว่าสำหรับความก้าวหน้าในอนาคต ฉันไม่รู้ว่าการฝึกฝนจะใช้เวลานานแค่ไหน ชูน่านค่อยๆหยุดฝึกฝนต่อไปการฝึกฝนครั้งแรกไม่เหมาะสำหรับการฝึกฝนเป็นเวลานานเกินไป ซึ่งเขายังคงเห็นจากการสืบทอดทักษะการต่อสู้ หลังจากกำหมัดแน่นชูหนานหายใจออกลึกๆและพบว่าการหายใจของเขาดูเหมือนจะเร็วขึ้นกว่าเดิม และความจุปอดของเขาดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ดูเหมือนนะว่า Holy Dragon and Dragon Fighting ฉีสามารถเปลี่ยนร่างกายได้นี้ควรจะเป็นจริงๆ มีการบันทึกไว้ในมรดกของทักษะการต่อสู้ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งแรกนั้นชัดเจนที่สุด และชูน่านรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อย การเปลี่ยนแปลงในลักษณะนี้ดูเหมือนจะไม่สร้างความแตกต่าง แต่ในสายตาของปรมาจารย์ที่แท้จริง มันเป็นสิ่งที่ต้องการอย่างยิ่ง ร่างกายมีมาแต่กำเนิดและได้รับจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ เมื่อความแข็งแกร่งถึงระดับหนึ่ง นอกจากการฝึกฝนอย่างหนักแล้วยังขึ้นอยู่กับสภาพโดยกำเนิดของร่างกายมนุษย์ด้วย การแข่งขันไม่ได้เป็นเพียงการฝึกฝนอย่างหนักและความเข้าใจอีกต่อไป แต่ยังรวมถึงร่างกายโดยธรรมชาติด้วย เงื่อนไข เซนหยวนคอนติเนนต์ฉันไม่รู้ว่ามีผู้เชี่ยวชาญกี่คนที่พยายามอย่างเต็มที่เพื่อค้นหาวิธีเปลี่ยนร่างกายของพวกเขา หากมีใครสามารถมอบทักษะการต่อสู้ที่สืบทอดมาให้กับพวกเขาเพื่อเปลี่ยนร่างกายของพวกเขาและปล่อยให้พวกเขาฆ่าคนเป็นพันคน พวกเขาจะทำสิ่งนั้นเช่นกัน บทที่ สามสิบสี่ Super Seal Card หลังจากยืดเอวของเขาชูหนานก็มองไปรอบๆอย่างกระตือรือร้นอีกสองคนยังคงฝึกฝนอยู่เขาเปิดสร้อยข้อมืออย่างเบื่อหน่าย พื้นที่สำหรับสร้อยข้อมือเส้นนี้ใหญ่เกินไป และข้างในมีของกระจุกกระจิกนับไม่ถ้วน ไม่กี่วันที่ผ่านมาฉันยุ่งอยู่กับการศึกษาการสืบทอดทักษะการต่อสู้ระหว่างดอรูอิดกับคนเถื่อน แสร้งทำเป็นเป็นปรมาจารย์และฉันก็ไม่มีเวลามากพอที่จะดูอีกครั้งว่ามีอะไรอยู่ข้างในอีกบ้าง เปิดกล่องที่ประดับประดาอย่างสวยงามด้วยคริสตัลมังกรส่องแสงสีทองอยู่ข้างใน นี่ควรเป็นคริสตัลมังกรทอง ปิดกล่องเปิดอีกกล่องแกนมนต์ดำขนาดเท่าหัวคนมีรูเล็กๆร้อยรูอยู่ในนั้นแกนเวทมนต์นี้เป็นของใคร ใหญ่มาก ไร้ประโยชน์ ลองดูที่สิ่งประดิษฐ์บางอย่าง อย่าสัมผัสถ้าคุณไม่ต้องการหาไฟฟ้า หนังสือต้องห้าม การสืบทอดทักษะการต่อสู้ของเผ่าพันธุ์ต่างๆ ผู้หญิง ในส่วนลึกของสร้อยข้อมือร่างของผู้หญิงคนหนึ่งก็แอวบวาบขึ้นอีกครั้ง เสื้อคลุมสีเขียวมรกตสวยงามและน่าตื่นเต้น แม้ว่ามันจะดูมืดมนแต่มันก็จริงมาก ฮะ ชูหนานตกตะลึงหญิงสาวสวยในสร้อยข้อมือหายไปนานแล้ว แต่ได้ยินเพียงคลุมเครือว่าผู้หญิงคนนั้นตะโกนออกมาสองคำเป็นระยะ แตก ผนึก ปรากฏตัวอีกครั้ง ชูหนานรู้สึกประหลาดใจเมื่อมองไปที่ช่องว่างสีดำที่ไม่มีที่สิ้นสุดของกำไลอวกาศและขุดหูของเขาออก เสียงของผู้หญิงและรูปภาพได้หายไปแล้วอย่างไร้ร่องรอย ชูหนานต้องการศึกษาว่าทำไมภาพลวงตาของผู้หญิงคนเดียวกันจึงปรากฏขึ้นสองครั้งในสร้อยข้อมืออวกาศ แต่เขาไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นที่ไหน ดังนั้นเขาจึงล้มเลิกการศึกษาและหันไปเปิดกล่องที่ตกแต่งอย่างสวยงามเพื่อดูว่าพวกเขาทั้งหมดอยู่ข้างในหรือไม่ เกิดอะไรขึ้น ฮะ ทำไมคุณไม่พบมันมาก่อนดวงตาของชูนานเป็นประกายและปิดผนึกการ์ด นี่เป็นของหายากใน Magic World ในปีนั้นและความหวงแหนของมันก็ไม่ได้เลวร้ายไปกว่าสิ่งประดิษฐ์ ในเวลานั้นในบรรดาผู้เล่นหลายแสนคนมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่มีการ์ดผนึก และโดยพื้นฐานแล้วมีเพียงใบเดียว สร้อยข้อมืออวกาศนี้มีสิบชิ้นและแปดชิ้นว่างเปล่าและยังไม่ได้ใช้ อีกสองคนถูกผนึกไว้อย่างเห็นได้ชัด หลังจากบทเรียนเกี่ยวกับกระแสไฟฟ้านับไม่ถ้วน ชูหนานก็เริ่มระมัดระวังเมื่อเขาหยิบของต่างๆเพราะกลัวว่าการ์ดที่ถูกผนึกด้วยบางสิ่งจะมีกระแสไฟฟ้าตอบโต้เมื่อสัมผัสสิ่งประดิษฐ์หรืออุปกรณ์อื่นๆ ไม่มีพลัง ชูหนานผู้เคยชินกับการใช้พลังงานไฟฟ้า พบสิ่งของในสร้อยข้อมืออวกาศที่ไม่ได้เปิดใช้งาน แต่ค่อนข้างไม่คุ้นเคยกับมัน Heavenly Seal Card สิ่งประดิษฐ์ปิดผนึก ผึ้งนักฆ่า สามพัน ตัว ผึ้งนักฆ่า ชูหนานตกตะลึงสิ่งนี้เพียงอย่างเดียวไม่ทรงพลังมากนัก แต่ถ้าอยู่รวมกันเป็นกลุ่มพลังของมันจะเปิดเผยทันที โดยไม่คาดคิดปรมาจารย์อันดับหนึ่งของปีใช้การ์ดผนึกผึ้งนักฆ่า สามพัน ตัวไว้ข้างใน เสียอะไรเสีย ชูหนานส่ายหัวและหยิบไพ่ใบที่สองออกมา นี่คือ เมื่อมองไปที่การ์ดใบนี้ที่เริ่มมีความเย็นเล็กน้อย แต่มองไม่เห็นว่าเป็นวัสดุโลหะชนิดใด จู่ๆชูน่านก็รู้สึกว่าโลกหมุน เสือขาว Attribute แสง สัตว์ศักดิ์สิทธิ์หนึ่งในสี่ สัตว์ศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงพระเจ้าสังหาร การ์ดเสือขาว จู่ๆชูหนานก็รู้สึกว่าโลกทั้งใบเปลี่ยนไปเล็กน้อย ไม่น่าแปลกใจเลยในบรรดา Four Saint Beast ในวันนั้นไม่พบเสือขาว ปรมาจารย์หมายเลขหนึ่งแห่งปีบ้าไปแล้วจริงๆมีพลังและกล้าหาญเพียงใดที่สามารถผนึกเสือขาวซึ่งเป็นหนึ่งในสี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ไว้ในการ์ดและใช้มันเป็นสัตว์เลี้ยงของเขาเอง หลังจากความปีติยินดีชูหนานก็มีอาการปวดหัวใหม่ในฐานะบุคคลระดับต่ำแห่งปีเขาไม่มีโอกาสสัมผัสกับสิ่งที่ระดับสูงเช่นนี้ วิธีการเรียกวัตถุที่ถูกผนึกในการ์ดผนึกนั้นเป็นปัญหาใหญ่ ฉันจะใช้การ์ดผนึกนี้ได้อย่างไร ฉันจะไม่ฉันเรียกเสือขาวแล้วมันจะหมดใช่ไหม ชูหนานเขย่าการ์ดเสือขาวในมือพึมพำกับตัวเองด้วยใบหน้าที่งุนงงโดยไม่ได้สังเกตการ์ดกำลังเปล่งแสงจางๆ บอดี้การ์ดสองคนที่กำลังฝึกทักษะการต่อสู้ก็หยุดนิ่งราวกับถูกฟ้าผ่า ในเวลานี้มีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่สัมผัสได้ถึงแรงกดดันมหาศาล ซึ่งเป็นความรู้สึกตามสัญชาตญาณ ท้องฟ้าเหมือนถูกกดทับบนศีรษะจนผู้คนต้องคุกเข่าลงและหายใจ เมื่อเผชิญกับแรงกดดันอันทรงพลังนี้ ร่างกายก็สั่นสะท้านโดยไม่รู้ตัว นี่คือการสั่นไหวโดยสัญชาตญาณความกลัวโดยสัญชาตญาณเช่นเดียวกับในโลกทั่วไปสัตว์ทั่วไปจะตกใจและเดินโซเซเมื่อเห็นเสือ หากอยากถามความรู้สึกเวลานี้พวกเขารู้สึกแบบนี้ตื่นตระหนกและฟ้าถล่มลงมา เสียงหอนของหมาป่าในส่วนลึกของป่าหายไป เสียงคำรามของสัตว์ร้ายหยุดลงแม้แต่เสียงแมลงก็หยุดลงทันทีและทั้งป่าก็ตกอยู่ในความเงียบสงัดชั่วขณะ อากาศดูเหมือนจะหยุดไหลและควบแน่นอย่างสมบูรณ์ หมูป่าภูเขาและแคทเธอรีนลืมตาและมองไปข้างหลังชูหนาน ผมเย็นของร่างกายของชูนานก็ระเบิดออกทันทีและกระแสน้ำแข็งที่เย็นเยือกไหลตามกระดูกสันหลังของเขาอย่างเป็นอันตราย และกระโจนตรงไปยังสมองของเขาถูกกำหนดให้ก้าวไปข้างหน้า ราชาแห่งสัตว์ร้ายขอมอบมันให้ฉัน เสียงที่ครอบงำดังออกมาจากใจของชูหนาน ใคร เรียกราชาด้วยชื่อของเขา เกิดอะไรขึ้นกับการอัญเชิญราชา ไม่มีแม้แต่คำเชิญชวนพูด ราชาผู้นี้กำลังจะกินเขา ไปหูชูหนานเคยได้ยินชื่อของสัตว์ร้ายศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้มาก่อน แต่ไม่เคยเห็นสัตว์ที่มีชีวิตมาก่อน สำหรับสัตว์ร้ายแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์นี้ สิ่งเดียวที่ชูนานรู้คือพลังการต่อสู้ของสัตว์ร้ายศักดิ์สิทธิ์นี้ ซึ่งมีความแข็งแกร่งอย่างมากและมีอารมณ์รุนแรงอย่างฉาวโฉ่ ชูหนานตัวสั่นเมื่อมองไปที่เสือขนขาวตัวนี้ซึ่งมีขนาดใหญ่เป็นสองเท่าของเสือโคร่งทั่วไป ลูกกระเดือกของเขาก็กลืนน้ำลายขึ้นลง เป็นราชาที่เจ้าอัญเชิญมาอีกครั้ง เสือขาวแยกเขี้ยวแสดงท่าทางดุร้าย อย่าคิดว่าเจ้าได้ผนึกกษัตริย์ไว้ ดังนั้นเจ้าไม่จำเป็นต้องทูลฝ่าบาทก็ได้ ฮะ